มะม่วงกะตอยแก้แห้งยั่วๆจ้า แจ่วปลาร้าแบบข้น ไม่มีเม็ด หอมแดง ส่วง เนื้อน้อยๆ จิ้ม กับหอมแดงเข้ากันเข้ากัน แจ่วปลาร้า รสชาติเปรี้ยวๆฝาดๆ แบบผ่ามากกับแม่ ใส่หอมแดงลงไป คลิปนี้ขอแจ๊บๆเด้อ มันส้ม ส่าง แก้แห้งได้อีก ฟิน มะม่วงกะตอย แม่นบักม่วงอันน้ำดอกไม้ที่มันบ่ทันได้แก่บ่ฮะ เห็นไหม เขาจะเป็นลูกแบบนี้ไหมเธอ มะม่วงน้ำดอกไม้หรือเปล่า ไอ้ก็บ่รู้ ผู้ใดรู้คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อ ก็แซ่บ <coughs> ถ้าเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ที่มันแก่แล้วมันเปรี้ยวมาก แต่อันนี้น่ะ เปรี้ยวๆฝาดๆ กำลังกิน อุ๊ย กับหัวหอม เข้ากันนิดเดียว อีกจักคำ กินหลายบ่ได้ เดี๋ยวมันเป็นแนวใหม่ <laughs> เอาละ พอหอมปากหอมคอ กินเยอะไม่ดีค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย